ช่วงนี้สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคาราพัส ผิวสวย หน้าใส ภายในกระชับกับกลิ่นต้องคาราพัส ถ้า
แค่วันละแค่เม็ดเดียวนะ
วันละเม็ด
วันละเม็ดเดียวมีคนทักเลยว่าไปทำอะไรมา
เจ็ดวัน อืม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Lady Ping ครับผมคุณผู้ชมครับรายการนี้นะครับเป็นรายการที่ชื่นชอบของคุณสุภาพสตรีเหลือเกินเขาบอกว่าดูแล้วโอ้โห
Lady ค่ะ
ปัญหาต่างๆ ที่เขาเป็นอยู่นะครับเขาก็มีความมั่นใจว่าเขาต้อง หายไปแน่ๆ ไม่ใช่ตัวหายนะครับ ร่างกายหรือว่าอะไรที่มันเป็น
สุขภาพที่มันไม่ดีอ่ะ
อ่าหายไปจากตัวเขานะครับ
คือดูแล้ว
แล้วก็มีความสวยความงามเข้ามาทดแทน
ถูกต้องคือดูแล้วเนี่ยโดนอ่ะเอาคำเดียวว่าสั้นๆว่าโดนอ่ะเพราะว่าหลายคนมีปัญหาไง
ใช่ และอีกอย่างหนึ่งของ ของเรามันราคาถูกด้วย
ถูก
นะครับ แล้วก็มีคุณภาพราคาถูก และมีหลายคนผู้หญิงก็มาสงสงสัยก็มีข้อคำถามต่างๆมาถามในตัวผมเยอะแยะมากมาย
ค่ะ ถามว่าอะไรคะ
ว่าภรรยาผมเนี่ยที่ไปออกตามนู้นตามนี้มารับประทานจริงหรือเปล่า
อ๋อ
เขาอายุขนาดนั้นจริงหรือเปล่า คุณมีลูกสี่คนจริงหรือเปล่าทำไมอย่ามาโกหกกันนะเพื่อมาโฆษณาอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ
บางคนบอกว่าแหมพี่ไทยมันเป็นพิธีกรคาร่าเนี่ยให้คนที่บ้านทานหรือเปล่า
อ่า
เพราะว่าแหมเห็นแบบว่าบางทีเนี่ยรู้ลึกรู้จริงรู้ยิ่งกว่าเจ้าตัวเอาเป็นว่าไปคุยกับเขาดีกว่าต้อนรับเลยดีกว่านะคะพี่ยุ้ยคนึงนิดนะคะบรรลือฤทธิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้อง
เออ
<laughs> โชว์พาวโชว์พาว
ทักทายโชว์พาวได้ทำไมได้ข่าวอยู่บ้านไม่ใช่แบบนี้แล้วเนี่ย
อะไร
อยู่บ้านเขาบอกไม่ใช่แบบนี้นี่
โอ้โหอยู่บ้านนี่ผมนอนอย่างเดียวนี่คานอย่างเดียวต้องคานนะมาหาผมนี่ต้องคานนะ
ขนาดนั้น
เพราะผมอยู่ใต้เตียง <laughs> โดนล่ามอยู่ใต้เตียง
ถามพี่ยุ้ยนิดนึงจริงหรือเปล่าที่เขาบอกตอนแรกเนี่ยเอาไปให้พี่ยุ้ยทานแล้วพี่ยุ้ยบอกว่า no ไม่ฉันไม่กินจริงหรือเปล่าคะ
จริงๆจริงๆปกติคือจะแบบทานคือค่อนข้างแบบสรรหานะ
ค่ะ
ไปต่างประเทศไปญี่ปุ่นก็ซื้อของญี่ปุ่นมา
ค่ะ
ไปอเมริกาก็อเมริกาเลย
ค่ะ
ออสเตรเลียอะไรดังอะไรตอนนี้อะไรกำลังออกอัปเดตโอเทรนอะไรกำลังมา
แล้วทำไมถึงทานตัดสินใจทานได้ยังไง
ก็พี่ไทยมาเป็นมาเป็นพิธีกร
อ่า ค่ะ
เอามาให้ทานบอกว่าเนี่ยท่านลองฝากมาให้ทานนะหนูลองทานแล้วก็เอ๊ะใครอะอะไรยังไงอะไรแล้วจะจะดีเหรอ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
บอกว่าลองดูลอง
อะไร
อ่า
ดูลองดูกล่องหนึ่งก่อน
ครั้ง และครั้งแรกไปอยู่ที่ไหน
ถ้าเกิดมันไม่ได้ผลหรือว่าอะไรไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็ไม่ต้องทาน
อ่า อ่า
เขาบอกว่า
นี่พี่
อ่า
เขาบอกกับพี่ว่าเขาว่าดีนะ
ค่ะ
อืม
พี่ก็เลยบอกกับเขาว่าก็เขาขายเขาก็ต้องว่าดีสิใครจะบอกว่าเขาไม่ดีล่ะทุกคนเขาขายเขาก็ต้องบอกของเขาดีทั้งนั้นแหละ
เออ อ้าว เออใช่
แต่เราจะมาลองแบบคือโดยที่ไม่ เรียกว่าอะไรไม่มีเหตุอะไรเลย
อ่า
คืออยู่ดีๆเขาว่าอะไรดีเราก็กินเหรอก็คือแบบมีการแบบคือ
เออ
โต้แย้งกับเขานะเขาบอกเออตามใจ
ค่ะ แล้วกินไหมตอนนั้น
ไม่กินตอนแรกซุกซุกซุกเขาก็ถามนะทุกวันกินหรือยัง
ก็ทิ้งเอาไว้อยู่ เออ อ่า
กินแล้วเป็นไงเออก็ดี
อ่า อ่า
ดีเหรอเออด
โกหกเราอีก
ี
โกหกอีก และสุดท้ายทำไมถึงมา
กรรมตามสนองไง
อ่า
เธอกินทุกวัน
ทีนี้ทีนี้บอกไหนเอามาหน่อยสิ <laughs> อ้าว
เขาไปเขาเข้าไปที่ห้องทำงานพี่พี่ก็ลืมลืมว่าซุกไว้เขาก็เห็นไงอ้าวทำไมไม่ทำไมยังอยู่ทำไมอะไรเราก็บอกพี่ไม่กล้าทานอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อ่าไหนอ่า ก็พูดตรงๆว่าเราไม่กล้า
พูดตรงๆแล้วทีนี้ พี่ไทยเขาก็มาอัดรายการที่ว่ามี คือ จากทางบ้านอ่ามีผู้แชร์ประสบการณ์จากทางบ้านมานั่งทอล์กแล้วก็พี่ก็เลยมานั่งเขาบอกมาสิมาดูว่าคนจากทางบ้านมาแล้วทานแล้วเป็นยังไงบ้างมีกระมีฝ้ามีอะไรต่างๆคือมันหนูมานั่งดูเอง
มีผู้แชร์ประสบการณ์ ค่ะ มาดูวันนั้นแล้วรู้สึกว่ายังไงคะ
รู้สึกว่า
คือผมตัดสินใจเอามาให้ภรรยากินผมเห็นใครรู้ไหมที่มาชอบ
เห็นใครคะ
ท่านรอง
อ๋อ
ท่านรองนี่ผมไม่น่าเชื่อนะ
อืม
จากที่เห็นครั้งแรกเลยอ่ะ
ค่ะ
คือคือเปลี่ยนเปลี่ยนไปเลยเป็นคนละคนเลย
คือสาวขึ้นสวยขึ้น
ใช่ แล้วคือเขาไม่ได้เขาไม่ได้ไปทำศัลยกรรมหรือว่าไปทำอะไรมาแน่นอนเพราะเราเห็นก็เกือบเกือบกับทุกครั้งที่เรามาอัดรายการ
ค่ะ
ผมก็ต้องเอามาให้ภรรยาผมทาน
จ้า
ตอนแรกเขาก็ไม่อยากจะทานไม่เชื่อไม่อะไรขอร้องเขาให้ทานเขาก็เลยทาน
อืม อืม อืม
พอทานจะไม่ไม่ถึงแผงเท่านั้น
เป็นไงคะ
มาดักหน้าผมจะออกจากบ้านมาดักเลย
ดักทำไมคะ
เอามาให้อีกนะ เอามาให้อีกนะจริงๆใช่เอามาให้อีกนะผมได้ยินคำนี้ผมรู้สึกว่าเออดีใจ
<laughs> หมดแล้วของเก่าหมดแล้ว เออ อ่า
ดีใจเพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ
ตังค์เขาจะได้เหลือเก็บ
นี่
<laughs> ไม่ต้องไปสรรหาไม่ต้องไปอะไรเยอะแยะมากมายต่างประเทศต่างประเทศ
เพราะว่าสี่แถมหนึ่ง สองพันเจ็ดร้อยหกสิบบาทเท่านั้นเอง ไปต่างประเทศเนี่ยหมดเห็นบอกเป็นหมื่น
ถูกต้อง แล้วเขาก็ไปหาหมอด้วยพวกฝ้าพวกอะไรต่างๆบนใบหน้าเขา
อ่า ไปยิงเลเซอร์ไปทำหลายอย่าง
อ่า คือเสียดายเวลาเสียดายสตังค์เขา
อ๋อ
มาเจอคาราพลัส
ไม่คือพูดตรงๆพี่ก็คือศึกษาพอสมควรว่าใน
หยุดเลย
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์เนี่ยคือใช้อะไรบ้างมีอะไรบ้างอ่าคือ
มีส่วนประกอบอะไรบ้าง
จะเล่าให้ฟังว่าที่ว่าที่มาที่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 นี่คือได้มาเจอท่านรองด้วยแล้วท่านรองก็คือคุยว่ามีส่วนผสมของอะไรบ้างถึงได้โอเคกลับไปก็คือไปเริ่มต้นทานพอทานแล้วก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เห็นความเปลี่ยนแปลงเลยตั้งแต่กล่องแรก
ค่ะ
เชื่อไหมว่าพี่ไม่อยากจะเชื่อ
อืม
ทานไปปุ๊บเนี่ย มีคนทักเลย
อืม
ตั้งแต่อาทิตย์แรก
ค่ะ ทัก
แค่วันละแค่เม็ดเดียวนะ
วันละเม็ด
วันละเม็ดเดียวมีคนทักเลยว่าไปทำอะไรมา
เจ็ดวัน อืม
คือเราไปเลเซอร์เนี่ยปกติจะคือเหมือนวงจรอุบาทอะเลเซอร์เดี๋ยวก็ไปไปเดือนนึงปไปเสร็จหน้าก็ไปตากแดดค้ำอีกก็ไปเลเซอร์อีก
อ่า เลเซอร์มาใหม่หน้าก็โอเคใสอยู่
บางอ่า
พอกลับมาเสร็จปุ๊บเอาแต่หน้ามันบางพอโดนแดดเอาคล้ำอีกเกิดฝ้าเกิด
ใช่ใช่
โดนแดดไม่ได้
เกิดแดงอีกโอ
เหมือนเป็นวงจรอ่ะ
้
โดนแดดไม่ได้สักกระบิหนึ่ง
คือ
โห
ไปขึ้นรถต้องเอาผ้าคลุมเหมือนห่อรถไปเลย เอาผ้าคลุมหมดทุกสิ่ง
<laughs> จริงเหรอ
หน้าตรงหน้าต่างคลุม
ก็พอเลเซอร์แล้วหน้ามันบางเราก็ยิ่งกลัวเพราะถ้าเกิดมันโดนแดดอีกก็จะคือมันจะยิ่งกลับมาดำคือคล้ำ
หนักกว่าเดิมอีก
รอบๆพอเราขับรถมันจะโดนแสง
อืม
ปรากฏว่าพอทานตัวนี้คือผิวสิ่งแรกเลยที่เห็นได้ชัดเจนคือความเปลี่ยนแปลงเลยนะ
ค่ะ
ผิวชุ่มชื่นคือเหมือนกับมันมีเหมือนกับแตงที่ชุ่มน้ำอ่ะ
อืม ค่ะ
คือปกติคือจะไม่ใช่แบบนั้นจะแห้งพอแห้งปั๊บมันไม่มีการเติมเต็มปุ๊บ
อืม อืม
พอโดนแดดปุ๊บแห้งเกรียมเลย แต่พอทานตัวนี้เข้าไปแบบชัดเจนมากคือ
อืม ค่ะ
ขับรถนี่เหมือนคนตัดอ้อยเลยนะ
หน้าแบบใส
จริงเหรอ
ขับรถไปไหนมาเหมือนคนตัดอ้อยนะ
แล้วตอนนี้อะคะ
เอาหมวกที่มาใส่ที่ตัดอ้อยเหลือตาอย่างเดียว
อ่า
<laughs> คุมหัวโอ้โห
อันนี้ เวอร์ละอันนี้เวอร์ละ
มันขนาดนั้นเชียว
อันนี้เวอร์ละ
ตอนนั้นตัดอ้อยแล้วตอนนี้ล่ะคะ
โอ้โห
ตอนนี้คือโอเคไม่กลัวเหมือนกับเมื่อก่อนแล้วคือเรารู้ว่าเราทานตัวนี้ไปแล้วมันมีความชุ่มชื่นเหมือนกับว่ามีการเติมเต็มในผิวของเราคือผิวพรรณนี่คือเปล่งปลั่งออร่าแบบว่ามีแต่คนถามนะว่าไปทำอะไรมา
ค่ะ ค่ะ จริงๆออร่าจริง
แล้วกล้าออกแดดด้วยนะเมื่อก่อนนี้ไปชายทะลงชายทะเลเขาจะเก็บตัวอยู่ในห้องตลอดเวลาจนกว่าพระอาทิตย์ตกดินเมื่อไหร่เขาจะย้างกายออกมา
ๆขนาดนั้นเลยเหรอ
แวมไพร์
จริงๆแต่เดี๋ยวนี้นะพอกลางวันเรียกมาถ่ายเรื่องมา
แวมไพร์ละ
ไม่กลัวเลย
ถ่ายวิวนี้โอ้โหนางแบบว่าออกมาแบบสบายเลยไม่กลัวแดดอีกแล้ว
สบาย ใช่ไหม โอ้โห
จะบอกว่า ไม่เคยมีความรู้สึกว่าศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ตัวไหนเลยจริงๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือที่ผ่านมาเนี่ยคือพี่ไม่ได้ว่ามาพูดเพื่อที่ว่ามีได้รายได้คือได้มา
ค่ะ
คือโฆษณาให้แล้วได้สตังค์จากการโฆษณาหรืออะไรคือคือพูดกับพี่ไทยเลยว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าดี จะมา
อืม
แต่ถ้าเผื่อทานแล้วไม่โอเคก็คือเราเพื่อนฝูงเราเยอะแยะมากมายเราทานทุกคนต้องถามเราแน่นอนว่า
อืม
ใช้อะไรทานอะไรแล้วถ้าสินค้าไม่ดีจริงๆเนี่ย
อืม
สิ่งที่ตอบรับกลับมาคือต้องโดนโทรศัพท์มาว่าหรืออะไรต่างๆทุกวันนี้พี่มีความรู้สึกว่า
อ่าใช่ มันเสียชื่อเราด้วยอะเนาะอืม
ดีใจนะคือเหมือนกับว่าเราเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งเลยคือทุกคนโทรมาขอบคุณคือพี่ยุ้ยหนูขอบคุณนะหนูนอนหลับได้มากขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ผิวพรรณดีขึ้นกะฝ้าจางลง
ค่ะ อืม
ปัสสาวะไม่ออกก็ปัสสาวะได้ปกติกลางคืนนอนได้ยาหลับได้ยาวขึ้นทุก
อืม
อืม
อย่างแบบ cover ครอบคลุมหมดเลยพี่แบบดีใจอ่ะเหมือนกับว่าเราได้บอกบุญ
อืม อืม อืม
ได้คือทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้ส่งกลับมา
ได้อานิสงส์
อืม
เหมือนกับเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งเลย
ฟังเอาไว้เลยนะครับสุภาพสตรีทั้งหลายนะคุณผู้หญิงนะครับฟังเอาไว้เนี่ยสิ่งที่มันปรากฏชัดเจนให้เห็นเห็นเลย
ค่ะ
กับสตังค์ไม่กี่บาทนะครับได้สุขภาพได้ผิวสวยได้หน้าใส ภายในกระชับดับกลิ่นด้วย <laughs> นี่
ดับกลิ่นจริงหรือเปล่าคะ
จริง
เหรอคะพิสูจน์แล้วยังคะ
โอ้โห หอมฉุย
สา สามีไม่ไปไหนเลย
นี
ทุกวันนี้แบบว่าตามตลอดอยู่ไหนทำอะไร
่
อยู่ใต้เตียง
อยู่
อ้าวแล้วเห็นบอกตอนนี้กระแสมาแรงสุดๆเลยเพราะว่าพี่ยุ้ยเองก็ทำเป็นธุรกิจด้วย
ใช่ค่ะ
กระแสมันมาแรงจริงๆเลยไหมคะพี่ยุ้ยคะ
จริงจริงจริงเพราะว่าจะบอกว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยคือ เชื่อมั่นเชื่อใจได้เลย
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์พี่ยุ้ยการันตี
นี่
เพราะว่าทานแล้วเนี่ยคือสินค้าตัวนี้ไม่ใช่ว่าราคาแพงเหมือนกับที่อย่างที่พี่ยุ้ยทานมาเนี่ยเป็นหมื่นถามว่ารู้สึกอะไรไหม
ค่ะ เออ
คือไม่รู้สึกอะไรเลยเฉยๆมากคือทานไปก็เราก็คิดว่าทำไมไม่เห็นมีอะไรดีขึ้น
ค่ะ
ใจก็คิดว่า ก็คงจะดีกว่าไม่ทานอะไรเลยมั้ง
อืม
แต่ตั้งแต่มาทานตัวนี้เนี่ยตั้งแต่กล่องแรกอะสินค้าถ้าไม่ดีจริงเนี่ยทานแล้วจะไม่มีความรู้สึก
ค่ะ
ตอบรับหรือว่าความรู้สึกที่ดีขึ้นหรืออะไรก็นั่นก็คือทั่วๆไปแต่นี่คือเรารู้เลยว่าสินค้าของเขานี่คือใช้ของดีจริงๆ
อืม
คือผลที่ตอบรับกลับมาเนี่ยคือไม่ต้องรอนานหรอก
อืม
วันสองวันทานเข้าไปปุ๊บดูดซึมกับร่างกายปั๊บ เห็นแล้ว
อืม
วันสองวันคือเห็นเลยความกระชับเนี่ยพี่เหมือนผอมลงสิบเป็นสิบสิบโลนะแต่น้ำหนักเท่าเดิม
โห อืม
น้ำหนักเท่าเดิมเลยใครๆก็
มันกระชับไง
ดูกระชับ
กระชับขึ้น
เนี่ยแขนเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากนะ
อือหือ
ค่ะ
ตรงต้นแขนเนี่ยแล้วก็ขาตรงข้างในเนี่ยปกติจะแบบว่าไม่
ค่ะ ค่ะ
firm เลยแต่ต่องแต่งต่องแต่ง
อืม อืม
ตอนนี้คือแบบว่าโอเคมากใช
กระชับขึ้น่ นี่ไงคุณผู้ชมพี่ยุ้ยการันตีขนาดนี้นะคะเพราะว่าถ้าไม่ดีจริงเนี่ยไม่กล้าการันตีได้ขนาดนี้นะคะรวมไปถึงบอกว่าอาหารเสริมที่ไปซื้อมาจากประเทศญี่ปุ่นประเทศอเมริกาไปลองมาหมดแล้วแต่สุดท้ายนี่แหละค่ะกลับคืนสู่ที่นี่เลยคาราพัทที่สำคัญราคาประหยัดด้วยแล้วก็ทำให้เรามีเงินเก็บไปใช้อะไรได้อีกต้องมากมายเลยโปรโมชั่นหนึ่งกล่องหกร้อยเก้าสิบบาทซื้อสี่กล่องแถมหนึ่งกล่องในราคาสองพันเจ็ดร้อยหกสิบบาท
ถูกต้อง สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นนะครับคุณก็มีสุขภาพและความสวยความงามคุณก็กลับมาคืนเหมือนเดิมครับ
ถูกต้องแหละค่ะเพราะฉะนั้นรีบเลยนะคะเพราะตอนนี้ต้องบอกว่ามาแรงสุดๆเลยในบรรดาตลาดของอาหารเสริมผู้หญิงถ้านึกถึงอาหารเสริมผู้หญิงต้องนึกถึงคาร่าพลัสคำเดียว
คาร่า ตอนนี้นะครับยอดขายดีเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเลยนะครับ
อันดับหนึ่ง ขอย้ำว่าเป็นอันดับหนึ่งจริงๆ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสุขภาพดีอยากจะสวย fit firm แบบพี่ยุ้ยแบบนี้รีบหาทานกันจากตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนั่นเองอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะพี่ยุ้ยมากๆเลยนะคะให้เกียรติมาในรายการของเรานะคะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆร่วมกันค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
แหม
วันนี้เวลาของเราหมดแล้วครับคุณผู้ชมครับพบกันได้ใหม่นะครับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับที่ติดตามชมรายการ
ค่ะ สวัสดีค่ะ